สวัสดีทุกคน มาพบกันแล้วช่วง ตอบคำถามเนาะ ครับ วันก่อนมีคน ตักเข้ามาถามเชฟว่าจะให้ให้เชฟหลาย ตำแหน่งในครัวแต่ละตำแหน่งแต่ละตำแหน่งว่ามีตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา เล่าให้ฟังเลยกันนะครับ พร้อมหน้าที่ของแต่ละตำแหน่ง นะเพื่อว่าหลายๆคนยังไม่รู้ ว่า ในครัวแต่ละทีแต่ละทีก็มีตำแหน่งอะไรบางและหน้าที่ของ ตำแหน่งนั้นๆคือเขาต้องทำอะไร นะครับ สำหรับตำแหน่งครัว <coughs> เขาเริ่มตี ตำแหน่งสจวตนะครับตำแหน่งสจวตก็คือหน้าที่ของสจวตก็คือต้องดูแลความสะอาดภายในครัว ดูแลเครื่องมือเครื่องใช้ภายในครัวนะครับถ้าเกิดว่า มีกรณีที่แตกหัก กับทาง ฝั่งสจวตก็ต้องก็ต้องดูแลรับผิดชอบแล้วก็ทำรายงานเป็น spoil นะครับส่งให้เชฟเป็นโรงแรมใหญ่ๆก็จะมี chief สจ๊วตนะครับแต่ โรงแรมเล็กๆสี่ดาวลงมาก็จะไม่ค่อยมี chief สจ๊วต มีแค่พนักงานระดับปฏิบัติการเป็นสจ๊วตแค่นั้นเองนะครับ สำหรับเงินเดือนของสจ๊วตก็สตาร์ทอยู่ที่ค่าแรงขั้นต่ำเลยนะครับเหมือนภูเก็ตบ้านเราก็ สิบสองเค ก็ประมาณนั้น สรุป โดยรวม งานของสจ๊วต ก็ ไม่ยากครับไม่ยากแต่งานของสจ๊วตก็จะเน้นใจแรงงานจะมากกว่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าผ่านสจ๊วตไปได้ก็ มีโอกาสสดใสนะครับ สมัยรุ่นรุ่นสมัยเชฟรุ่นรุ่นก็ เชฟส่วนมากนะครับก็จะผ่าน ผ่านตำแหน่งนี้กันมาก่อน นะครับผ่านตำแหน่งสจ๊วตกันมาก่อนกว่าจะได้กว่าจะได้เป็น เชฟใหญ่ในปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่าผ่านสจ๊วตไปได้นะครับ ตำแหน่งต่อไปสำหรับคนครัวก็คือ commis three commis สาม นะครับ สมัยก่อนก็จะเรียก commis สามว่า helper cook นะครับเป็น helper cook สมัยนี้จะ เปลี่ยนจากคำว่า helper cook มาเป็น commis สาม หน้าที่โดยรวมของตำแหน่งนี้นะครับ เขา เขาจะไม่ค่อยได้ลงกระทะเขาจะจะมาอยู่ในตำแหน่งที่ต้องทำอาหารนะครับ จะเป็นเรื่องของการช่วยเตรียมนู่นนี่นั่น นะครับช่วยจัดของเวลาของข้าวช่วยเก็บ ช่วยจัดช่วยเช็คเรื่องความสะอาดความเรียบร้อยให้ให้กุ๊กที่เขาอยู่หน้าเตาแล้วก็ช่วย สนับสนุนคนที่เขาอยู่หน้าเตา อะไรประมาณนี้นะครับแต่โอกาสในการลง กระทะยัง ยังมีน้อยนะครับบางโรงแรมก็จะ จะไม่ได้ลงกระทะเลยนะครับจะเป็นโรงแรมใหญ่ๆ สำหรับเงินเดือนสตาร์ทในตำแหน่งนี้ก็อยู่ที่ ประมาณสิบสามนะครับ สิบสองจุดห้าก็อยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดห้าถึง ถึงสิบสามประมาณนั้น ถัดจาก commis three ขึ้นไปเป็น commis two นะครับ คือพอขึ้นเป็น commis two แสดงว่า ตัวเองอาจจะมีประสบการณ์งานครัวเพิ่มขึ้นแล้วนะครับก็ ก็ แต่ เนื้องานโดยรวมก็ไม่ได้ต่างจาก commis three สักเท่าไหร่นะครับ ก็ยังเป็น ผู้ช่วย ระดับสองนะครับยังเป็นผู้ช่วยระดับสอง commis two ประมาณนี้นะครับ ก็ก็จะมีโอกาสที่จะได้ลงกระทะมั่ง เมื่อ ตัวหลักในการลงกระทะเขา เขาไม่สะดวกอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับเงินเดือนในตำแหน่งนี้ก็จะสตาร์ทอยู่ที่ สิบสามนะครับ สตาร์ทอยู่ที่สิบสาม สิบสาม K นะ พ้นจาก commis two ไปได้ อนาคตสดใสเลย นะครับพวกเราถ้าเกิดว่ายังอยู่ในวงการ จาก commis two เราจะได้ขึ้นไปเป็น commis one นะครับ commis one ก็คือ เป็นการปูทางไปสู่ตำแหน่งที่ ที่ดีขึ้นได้ในอนาคตนะครับสำหรับหน้าที่ scope โดยรวมของ commis one ก็จะมีหน้าที่ลงกระทะนะครับก็จะมีหน้าที่ลงกระทะ ดูแลของ ค่ายประจำวันนะครับ หน้าที่หลักๆก็คือการ cooking นะครับการ cooking ก็จะมีผู้ช่วยยืนอยู่ข้างหลังหน้าเคียงนะครับ ก็เปรียบเสมือน เอ่อ หัวหน้าย่อยๆคนนึงแหละสำหรับ commis one นะครับก็จะมีลูกน้องชุดเล็กๆอยู่ชุดหนึ่ง หน้าที่หลักก็คือการลงกระทะ ส่วน เงินเดือนก็ ไม่ไม่ไม่เท่ากันบางโลกนะครับบาง บางทีก็สิบสามจุดห้าบางทีก็สิบสี่ ประมาณนี้นะครับไม่รวมสวัสดิการอื่น ขยันขึ้นมาสักนิด มีความรับผิดชอบ เกินขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับ ตำแหน่งต่อไปที่รอพวกเราอยู่ก็คือ demi chef ตำแหน่งของ demi chef นะครับ ก็จะ ดูแลพนักงานระดับ commis one ลงไป นะครับ ตำแหน่งของเขา ก็เปรียบเสมือน หัว หน้าทีมในรอบนั้นๆนะครับถ้าเข้ารอบเช้าก็จะเป็นหัวหน้ารอบถ้าเข้ารอบบ่ายก็จะเป็น หัวหน้ารอบบ่าย นะครับ หน้าที่ของเขานอกจากลงกระทะแล้วก็ยัง ยังต้อง ดูแลทีมนะครับการจัดการในทีมการจัดการในรอบ เช่นเดียวกับตัวของตำแหน่ง chef de partie นะครับพอถัดจาก demi chef ก็จะเป็น chef de partie นะครับ scope งานก็จะคล้ายๆกันนะครับ บางที ก็จะมีเรื่องเอกสารให้ให้เกี่ยวข้อง แต่ ส่วนใหญ่แล้วก็ ห่านหลักๆก็จะเป็น ห่านที่อยู่หน้าเตาห่านที่อยู่ในครัวจะเป็นจะเป็นส่วนใหญ่ครับ เนาะสองตำแหน่งนี้ก็ ใกล้เคียงกัน นิดเดียวใกล้เคียงกันนิดเดียวบางทีมี chef partie หนึ่งคนบางทีมี demi chef หนึ่งคนนะครับบางทีจะไม่มี demi chef จะเป็น chef partie ไปเลย เนาะ เงินเดือนก็เริ่มสูงแหละครับสำหรับตำแหน่งนี้ แต่ต้องผ่าน ช่วงเป็นตัวเล็กตัวน้อยไปให้ได้ก่อนนะครับก็เริ่มเข้าสู่ ตำแหน่งที่บริหาร แบบ soft ๆแล้วนะครับเมื่อผ่าน demi ผ่าน chef partie ไปได้ ความหนาว จะ ปังปูเข้ามาเลยครับพอเราต้องไปเป็น sous chef นะครับ ยิ่งสูงยิ่งหนาวคำนี้ไม่เกินจริงตำแหน่ง sous chef ก็ ประมาณว่า รองผู้จัดการประมาณว่ารองผู้จัดการเนี่ยประมาณนั้นตำแหน่ง sous chef นะครับบางโรงแรมก็จ้างจบไว้แต่ sous chef ไม่ได้จ้างตำแหน่งแต่สูงกว่านั้นนะครับก็ scope งานก็นอกจากดูแลอาหารภายในครัวอาจจะต้องออกเมนู อาจจะต้องออกเมนูอาจจะต้อง คิด ต้นทุนนะครับ นู่นนี่นั่นอย่างเอกสารก็ต้องเริ่มเข้ามาแล้วเราต้อง เราต้องมีการสั่งของนู่นนี่นั่นมีการทำเขียน recipe เองให้เป็นอะไรประมาณนั้นนะครับคือคนเป็น sous ก็ต้องต้องทำแบบ พร้อมที่จะก้าวไปอีก ขั้นหนึ่งในการเป็นตำแหน่งถัดไปนะครับ เงินเดือนสำหรับ sous chef ก็ค่อนข้างที่จะ ที่จะดีแล้วนะครับก็พอพอเลี้ยงตัวได้สบายๆสำหรับเงินเดือนของ sous chef นะครับ ถัดจาก sous chef ก็จะไปเป็น Executive Sous Chef Executive Sous Chef กับ Ex Chef นะครับตำแหน่งก็จะอยู่ใกล้เคียงกันบางทีก็จะมีแค่ Ex Sous บางทีไม่มี Ex Sous แต่มี Ex Chef ไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็ ประมาณว่าเป็นเป็นผู้จัดการละเป็นผู้จัดการในแผนกนะครับก็ก็จัดการทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดในแผนกนะครับ จัดการเรื่องการตั้งข้องจัดการเรื่อง การคิดเมนูนู่นนี่นั่น นะครับก็ ก็ไม่ง่ายก็ไม่ง่าย รวมไปถึงเรื่องของการ training นะครับการออกโปรโมชั่นประจำเดือนนู่นนี่นั่นมันก็ มันก็หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะจะไม่ลงรายละเอียดถึงตำแหน่ง Ex Sous กับ Ex Chef มากนะครับเพราะว่ามันเนื้อหามันค่อนค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับเอาเป็นว่า เอ่อหลักๆที่โรงแรมก็จ้างก็จะมีตำแหน่งที่อยู่ในครัวอยู่ประมาณนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเอ่อค่าจ้างก็ขึ้นอยู่กับตัว budget ของแต่ละโรงแรมแต่ละโรงแรมมันก็ไม่ได้เท่ากันนะครับก็เป็นกำลังใจให้พวกเรา เอ่อเด็กรุ่นหลังๆเลยกัน ให้ก้าวไปทีละนิดทีละนิดทีละขั้นทีละขั้นให้ให้ประสบความสำเร็จในอาชีพนะครับพอเราเดิน ทางในสักทางแล้วนะครับ เราเดินให้ตรงไปเลย อาจจะมีอุปสรรคมั่งอาจจะมีขวากหนามมั่งแต่ สุดท้ายถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมแพ้ มัน ไปได้สุดทางอยู่แล้วนะครับ เนาะขอบคุณมาก แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับ